สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินเนี่ยนะซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวเรื่องของกระเบนจุดฟ้านั่นเองนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็รอบก่อนเราทำเป็นเรื่องของโรนันกับโรนินไปเนาะวันนี้เรามาเป็นเรื่องของกระเบนกันบ้าง ไปกันเลย โอเคครับ มาเริ่มที่ชื่อกันอย่างเดิมเลยนะ ปลากระเบนจุดฟ้านะครับ อันนี้คือชื่อไทยนะครับโอเค ส่วนชื่อนะครับจะมีชื่อว่าปลากระเบนจมูกโตนะครับ ชื่ออังกฤษนะครับจะมีชื่อว่า Blue Spotted นะครับหรือว่า Stingray หรือว่า Blue Spotted Stingray ส่วนชื่อวิทยาศาสตร์เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ลักษณะทั่วไปกันก่อนเลย นะครับ ลักษณะทั่วไปนะครับก็จะมีลำตัวแบนลง ครีบหูแผ่กว้างอยู่ด้านข้างของหัวนะครับ รูปร่างเนี่ยทั้งตัวเนี่ยจะเหมือนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ปลายจะงอยปากเนี่ยจะมนเล็กน้อย ตาอยู่ด้านบนหัว ช่องเปิดขนาดใหญ่อยู่หลังตา ปากและช่องเปิดเหงือก 5 ทางนะครับจะอยู่ด้านหลัง หางยาวเกือบเท่าลำตัว ปลายหางลายขาวสลับดำ หนามแข็งที่โดนครีบหาง2อันเนี่ยจะมีเงี้ยงเป็นพิษนะครับ ลำตัวด้านบนสีน้ำตาล อมเหลืองคล้ายปลากระเบนทอง แต่สีอ่อนกว่า แล้วก็มีจุดฟ้ากระจายอยู่รอบๆตัวมันนะครับ ตามด้านบนของตัวมันและหน้าท้องเนี่ยจะเป็นสีขาว โอเคนะครับ มากันที่การแพร่กระจายบ้างนะ พบในทะเลเขตร้อนและอบอุ่นนะครับ ตั้งแต่ลัติจูดที่ 46 องศาเหนือถึง 40 องศาใต้ ในมหาสมุทรอินเดียและฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกในประเทศไทยพบได้ทั้งสองฝั่งทะเลนะครับ แต่ในอันดามันเนี่ยจะพบค่อนข้างเห็นนะ และบ่อยมากด้วยนะ แม้จะพบอยู่ในที่ทั่วไป แต่ในแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยจะมีรายงานการพบเห็นเจ้าตัวของปลากระเบนจุดฟ้าเป็นประจำเลยครับ โดยเฉพาะเกาะมังกร เกาะตอรินล่า หมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะหก แล้วก็หมู่เกาะซิมิลันนะครับ โดยอาศัยอยู่ในพื้นทรายนอกแนวปะการัง โอเคครับ มาต่อที่เรื่องของนิเวศวิทยากันเลย ปลาหากินตามพื้นทะเลมักพบได้ตามทรายหรือแนวบนโคลน ทั้งด้านในและด้านนอกของแนวปะการังนะครับ กินอาหารประเภทกุ้ง ปูและปลาที่ขนาดเล็กนะ มีอาศัยอยู่ตามพื้นทราย หมักหมกอยู่กับทรายครึ่งตัวหรือมากกว่านั้นนะครับ โผล่เพียงตาที่นูนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูนะ ผมก็จะขึ้นไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับ เวลาล่าเหยื่อนะครับ จะเป็นเวลาตอนกลางคืนน่ะ ช่วงที่น้ำกำลังขึ้นนะครับ โดยว่ายเข้าแนวปะการังหรือเขตพื้นทรายใกล้ชายฝั่งออกลูกเป็นตัวนะ ส่วนสถานภาพนะครับ ก็จะพบเห็นได้ทั่วไป ยกเว้นบางพื้นที่ซึ่งมีการทำประมงมาก อาจจะมีปริมาณน้อยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวน้องกระเบนจุดฟ้าหรือว่า Blue Spotted Stingray นะครับ ก็ตัวน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโดนชาวประมงจับบ่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นน้องก็ จะมีอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ก็จะมี เกาะมังกร เกาะตอริลล่า เกาะสุรินทร์เกาะหกหรือเกาะสิมิลันนะครับ พวกนี้เนี่ยจะเห็นน้องได้บ่อยเลยนะครับ แล้วก็มันจะอยู่ตามแนวปะการังที่ผมบอกไปเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย